กลายเป็นข่าวสะเทือนวงการส่งท้ายปีค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่อดีตนางเอกละครพื้นบ้านจักรจักรวงวงอย่างแยมธมลพรรณ์นะคะได้ถูกกองปราบบุกจับตัวเธอและสามีพร้อมกับพวกนะคะในข้อหาร่วมกันเผยแพร่ภาพสื่อลามกอนาจารร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือชักชวนผู้อื่นให้พนันออนไลน์สมคบเพื่อกระทำผิดฐานฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินพร้อมของกลางรถยนต์จำนวน สิบสาม คันแบ่งเป็นซุปเปอร์คาร์ หก คันและรถกระบะ หนึ่ง คันรถจักรยานสองคันรวมไปถึงเงินสดไทยและสกุลเงินต่างประเทศ สี่สิบสอง ล้านบาท นาฬิกาหรูจำนวน แปด เรือน กระเป๋าแบรนด์เนมจำนวน ห้าสิบ ใบ คอมพิวเตอร์ ห้า เครื่อง โทรศัพท์เคลื่อนที่ สิบแปด เครื่อง สมุดบัญชีธนาคาร สี่สิบสี่ เล่ม บ้านพักหรู สี่ หลัง และทรัพย์สินอื่นๆ อีกจำนวนหลายรายการ รวมมูลค่ากว่า เจ็ดร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว และยังไม่ให้มีการประกันตัว ทำให้ทั้งสองสามีภรรยาต้องอยู่ภายในเรือนจำโดยอย่างที่หลายคนนะคะพอจะทราบกันว่าคุณแยมธมลพรรณ์นั้นเธอเป็นอดีตนักแสดงสาวที่โด่งดังมาจากละครพื้นบ้านจักรจักรวงวงเธอสมรสกับอ้ำภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์ซึ่งเป็นนักธุรกิจจากนั้นคุณแยมก็ได้หันหลังให้กับวงการบันเทิงพร้อมกับทำหน้าที่ภรรยาและคุณแม่อย่างเต็มตัว งานนี้ทำเอาคนอยากรู้จักคุณอ้ำสามีของคุณแยมว่าเคยทำธุรกิจอะไรมาก่อนซึ่งว่ากันว่าอ้ำนะคะเป็นที่รู้จักเพราะเคยปรากฏชื่อทำธุรกิจ E-Money เถื่อนหลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.นะคะก็ได้แจ้งเอาผิดบริษัท Pay All Group จำกัดให้บริการ E-Money รับชำระค่าสินค้าสาธารณูปโภคผ่านแอปพลิเคชันมือถือโดยไม่ได้รับอนุญาตจากทางการค่ะนอกจากนี้ค่ะจากการตรวจสอบข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์พบรายชื่อของนายภูมิพัฒน์หรือว่าคุณอ้ำประเสริฐวิทย์นั่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทหลายแห่งโดยมีรายละเอียดดังนี้บริษัท ดี เอ็ม เอช Medical Aesthetic จำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีรายชื่อนายภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์ปรากฏเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทดำเนินธุรกิจให้บริการเสริมความงามปัจจุบันทุนจดทะเบียนอยู่ที่ สาม ล้านบาทโดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ค่ะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รายได้อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้าสอง บาทนะคะขาดทุนไปทั้งหมด สามแสนหกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดหกเจ็ด บาทค่ะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะรายได้อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าพันสามร้อยยี่สิบแปดจุดหกแปด บาทนะคะขาดทุนไป สามล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด บาทค่ะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะรายได้อยู่ที่ สิบล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบสี่จุดยี่สิบเอ็ด บาทนะคะซึ่งปีนี้กำไรอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเก้าเอ็ด บาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะรายได้นะคะอยู่ที่ ยี่สิบล้านเก้าแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบแปดจุดเก้าห้า บาทกำไรนะคะอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพันหกสิบหกจุดสองเก้า บาทค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะไม่มีแจ้งรายได้ในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะรายได้อยู่ที่ ยี่สิบล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบหกจุดเก้าหก บาทค่ะกำไรอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยสามสิบแปด บาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะรายได้อยู่ที่ ยี่สิบหกล้านสี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบเก้าจุดสี่สาม บาทนะคะกำไรค่ะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบห้าจุดสี่สอง บาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้อยู่ที่ สามสิบสี่ล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดจุดยี่สอง บาทกำไรค่ะอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบสามจุดหนึ่งห้า บาทค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะรายได้อยู่ที่ สามสิบสองล้านสองแสนเก้าหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้าห้า บาทกำไรนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าร้อยสี่สิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด บาทเลยทีเดียว ถัดไปค่ะเป็นบริษัท Beauty Bright Cosmetic จำกัดนะคะจดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีรายชื่อของนายภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์ปรากฏเป็นหนึ่งในคณะกรรมการของบริษัทแจ้งดำเนินธุรกิจจำหน่ายเครื่องสำอางปัจจุบันทุนจดทะเบียน ห้า ล้านบาทโดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะรายได้อยู่ที่ แปดหมื่นสองพันหกร้อย บาทกำไรอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันหกร้อย บาทนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะรายได้อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบจุดเก้าหก บาทกำไรนะคะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยหนึ่งจุดเก้าหก บาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทกำไรอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อย บาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่มีแจ้งรายได้ค่ะและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะรายได้อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทกำไรนะคะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันสองร้อย เลยทีเดียวบริษัทถัดไปนะคะก็คือบริษัท Infinity Miso จำกัดค่ะจดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยมีรายชื่อของนายภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์ปรากฏเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทอีกเช่นเคยดำเนินธุรกิจจำหน่ายโทรศัพท์มือถือปัจจุบันนะคะทุนจดทะเบียนอยู่ที่ ห้า ล้านบาทโดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทกำไรอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบเก้า บาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รายได้อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทกำไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้าสี่ บาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทกำไรอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเช่นเคยขาดทุนไป หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทค่ะ บริษัทถัดไปนะคะบริษัท My Idea Marketing จำกัดจดทะเบียนนะคะเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะโดยมีรายชื่อของนายภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์ปรากฏเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทดำเนินธุรกิจประกอบกิจการให้บริการทำป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์ทุนจดทะเบียนอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทปัจจุบันมีสถานะนิติบุคคลเป็นร้างเมื่อวันที่ สอง ตุลาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยที่ผ่านมามีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะไม่แจ้งรายได้แต่ว่าแจ้งว่าขาดทุน หนึ่งหมื่น บาทในปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รายได้ สองหมื่น บาท กำไร หนึ่งหมื่น บาท ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ รายได้ สองหมื่น บาท กำไร หนึ่งหมื่น บาท ต่อไปนะคะบริษัท Pay All จำกัดค่ะจดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี ห้าแปด นะคะโดยมีรายชื่อของนายภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์ปรากฏเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทดำเนินธุรกิจประกอบกิจการเพื่อขายสินค้าทุนจดทะเบียน ห้า ล้านบาทปัจจุบันมีสถานะนิติบุคคลเป็นร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยที่ผ่านมาผลประกอบการย้อนหลังมีดังนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รายได้อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า บาทขาดทุนไป สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดยี่สิบหก บาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รายได้อยู่ที่ หกหมื่นแปดพันหกร้อยสามจุดหกสี่ บาทกำไรอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบสามจุดหกศูนย์ บาทค่ะบริษัทถัดไปนะคะคือบริษัทแอดบุรพาจำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีรายชื่อของนายภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์ปรากฏเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทดำเนินธุรกิจกิจการบาร์ไนท์คลับทุนจดทะเบียนอยู่ที่ ห้า ล้านบาทปัจจุบันมีสถานะนิติบุคคลเป็นเสร็จการชำระบัญชีเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยที่ผ่านมามีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รายได้อยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบหกจุดหกเจ็ด บาทขาดทุนอยู่ที่ สองแสนสี่พันห้าร้อยหกสิบห้าจุดศูนย์แปด บาทค่ะและบริษัทสุดท้ายนะคะคือบริษัทบางกอกแอนโซอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดซึ่งจดทะเบียนเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีรายชื่อของนายภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์ปรากฏเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทดำเนินธุรกิจประกอบการกิจการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคสั่งเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยไปยังต่างประเทศทุนจดทะเบียนอยู่ที่ สี่ ล้านบาทปัจจุบันค่ะมีสถานะนิติคนเป็นร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ท่านผู้ชมคะก็เรียกได้ว่าธุรกิจนะคะกวาดรายได้ได้ชวนอึ้งไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับเรื่องนี้บอกได้เลยว่ายิ่งขุดความจริงก็ยิ่งปรากฏนะคะยังไงเราก็ต้องติดตามกันต่อแบบยาวๆค่ะทาง TOP DARA เท่านั้นนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ